ร้อยสาระพาชิมนะคะประจำวันพฤหัสนี้ดิฉันมาที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรืออองตองอยู่ที่ซอย 11 สิริมังคลาจารย์ความจริงเข้าได้2ซอยด้วยซ้ำทั้ง 11 แล้วก็ 13 นะคะเหมือนกับว่าร้านเขาก็คร่อมอยู่ระหว่าง2ซอยมีที่จอดรถอีกต่างหากด้วยนะคะแล้วก็อยู่กับ น้องท็อปนะคะซึ่งเป็นเจ้าของร้านสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะน้องท็อปขอชื่อจริงค่ะ
ครับผมดุลยวิทย์ขุยอภัยครับเป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเรืออองตองครับ
ค่ะก็เป็นเจ้าของร้านหน้าตาดี
ขา ก็
<laughs> นิดนึง
ต้องลองมา <laughs> ครับ
ค่ะว่าไม่ใช่เฉพาะแบบเจ้าของร้านหน้าตาดีแต่ว่า
อร่อย
ผลผลิตในร้านก็ต้มก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไปยังไงมายังไงคะน้องท็อปคะถึงได้มาเปิดก๋วยเตี๋ยวเรืออองตอง
ก็ผมชอบทานอาหารอยู่แล้วครับแล้วก็ทำอาหารมาอยู่แล้วก็เลยอยากจะลองเปิดร้านอาหาร ให้คนได้มาทานกันนะครับเปิดเป็นอีกที่หนึ่งให้คน ได้เข้ามาทานได้เข้ามาลิ้มลองกันนะครับ
สาเหตุที่เลือกทำเลตรงนี้ล่ะคะคือมันเป็นถนนที่คู่กับนิมมานแล้วคือถือว่าย่านเดียวกันเลยล่ะจริงๆแล้ว
จริงๆมันเป็นซอยแทบจะขนานกันเลยด้วยซ้ำนะครับแล้วก็ ถ้าจะถามว่า มันใกล้กับสถานที่ที่เป็นแลนด์มาร์คหลายๆที่ของเชียงใหม่เลยนะครับสิริมังคลาจารย์แล้วก็เข้าถึงได้ง่าย
ค่ะ
ด้วยที่จอดรถก็มีมันยังเป็นพื้นที่ใหม่ๆที่จะมีร้านใหม่ๆเกิดขึ้นอยู่อะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยมาเลือกเปิดตรงนี้แล้วก็อยู่ใกล้กับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่โรงพยาบาลสวนดอก อะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยเลือก มาที่นี่
ค่ะ
ครับ
กลุ่มนี้จะเป็นอะไรคะจะเป็นนักศึกษามช.เป็นบุคลากรสวนดอกอะไรด้วยไหมคะ
ใช่ก็รวมๆอยู่ทั้งหมดนะครับนักศึกษามชก็มาเยอะแล้วก็จะเป็นพนักงานออฟฟิศพนักงานมีแพทย์มีหมอมีอะไรก็มาทานกันครับ
ค่ะสาเหตุที่มาสัมภาษณ์นี่บอกเลยว่าตามมาเพราะว่ามีน้องคนหนึ่งเขาทำงานอยู่ในยูนิเซิร์ฟก็อยู่ตรงนี้นะคะใกล้ๆสวนสุขภาพแล้วก็เขาเหมือนว่าเช็คอินที่นี่ก็เลยเข้าไปดูว่าอ๋อร้านดูดีอ่ะร้านดูน่ารักสะอาดสะอ้านก็เลยตามมาขอสัมภาษณ์เจ้าของร้านนะคะ
ครับผม
ค่ะมีสักประมาณกี่โต๊ะคะ
ตอนนี้เรามีอยู่ทั้งหมด22โต๊ะครับถ้าจะเป็นโซนในห้องแอร์เนี่ยจะมีอยู่11โต๊ะครับ
ค่ะแล้วก็ด้านนอกด้วย
ด้านนอกด้วยด้านนอกอีกประมาณ10โต๊ะครับ10กว่าโต๊ะ
อ๋อค่ะโทนก็มานั่งอยู่ก็ดูสว่างไสวดูถ้าคิดถึงร้านก๋วยเตี๋ยวบรรยากาศแบบนี้บางคนว่ามันดูไม่ค่อยเหมือนร้านก๋วยเตี๋ยวนะ
ใช่สว่างมาก จริงๆผมไม่ได้อยากจะเน้นขายก๋วยเตี๋ยวเป็นหลักนะฮะเพราะว่าผมอยากจะให้มันมีทางเลือกอื่นสำหรับคนที่ไม่ชอบทานก๋วยเตี๋ยวด้วยแต่อยากจะมาทานกลางวันแต่บางครั้งเพื่อนคนนึงอยากกินก๋วยเตี๋ยวแต่อีกคนนึงไม่อยากกินก๋วยเตี๋ยวตกลงกันไม่ได้ว่าจะกินอะไรอ่ะมาร้านเรา คนหนึงก็ได้กินก๋วยเตี๋ยวอีกคนนึงอาจจะได้กินกะเพรากรอบ
อ่า
เนื้อตุ๋นกะเพรากรอบแกงกะหรี่อะไรอย่างเงี้ยเราก็มีหมดครับเราก็มีแต่ก็เราก็จะเซตมาเป็นเมนูเด็ดๆอะนะครับก็อยากจะให้ทุกคนมาลองชิมกัน
อ๋อ อืม ค่ะ ค่ะว่าภายใต้ชื่อก๋วยเตี๋ยวเรือแน่นอนว่าต้องมีก๋วยเตี๋ยวเรือก่อน
ครับ ต้องมีก๋วยเตี๋ยวเรือครับใช่
ความพิเศษก๋วยเตี๋ยวเรืออองตองคืออะไรคะ
ก็รสชาติกลมกล่อมครับ
อืม
แล้วก็มีเนื้อตุ๋นก็ตุ๋นนุ่ม ครับ
อ๋อ
ใช่หมูก็หมูนุ่ม
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ก็คือสำหรับคนที่ชอบเนื้อก็มีเนื้อคนที่ชอบเป็นประเภทหมูอะไรอย่างนี้ก็เป็นหมูได้
ใช่ครับเราก็แยกหม้อไว้เลย
อ๋อ อ๋อค่ะถ้าเป็นอาหารพวกที่เป็นเหมือนจานเด่นๆของร้านล่ะคะ
คือสำหรับ ก๋วยเตี๋ยวเรือเราก็บอกไปแล้วนะครับว่ามันมีความกลมกล่อมครับสำหรับ อีกเมนูหนึ่งที่ผมอยากจะนำเสนอก็คือก๋วยเตี๋ยวทรงเครื่องครับซึ่งเป็นก๋วยเตี๋ยวไทยที่จะเป็นก๋วยเตี๋ยวแห้งเราก็จะคลุก ปรุงรสมาให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะโรยด้วยหมูแดงแคบหมูเกี๊ยวทอด
อืม
แล้วก็จะคลุกเคล้ากับถั่วลิสงเนี่ยครับรสชาติมันก็จะกลมกล่อมมันๆครับ
ค่ะของเวลาของการออกอากาศเนี่ยมันใกล้เที่ยงแล้วเชื่อเลยค่ะว่าผู้ฟังเราอาจจะแบบอุ้ยน้ำลายไหล ฉันแบบอยากมามากก็เป็นเมนูหนึ่งที่แนะนำก๋วยเตี๋ยวทรง ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวทรงเครื่องครับ
ก๋วยเตี๋ยวทรงเครื่องคลุกเคล้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วอื่นๆที่อยากแนะนำล่ะคะ
ที่ขายดีเลยเนี่ยก็จะเป็นเมนูทานเล่นนะครับเป็นยำอองตองครับผมเชื่อเลยว่าไม่มีที่ไหนแน่นอนเพราะว่าผมคิดขึ้นมาเองครับที่เป็นยำอองตองเนี่ยเพราะว่าอองตองเนี่ยจริงๆแล้วภาษาเหนือนะครับแปลว่าน่ารักสดใสแล้วก็แปลว่าสีเหลืองด้วย
ค่ะ อ๋อ
มันก็เลยออกมาเป็นยำเกี๊ยวครับเกี๊ยวมีสีเหลืองเราก็เลยทำออกมาเป็นยำอองตองเป็นน้ำยำที่มีหมูสับแล้วก็มีกุ้ง
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะก็คือเอาเกี๊ยวเกี๊ยวกรอบ
ครับเราก็ เกี๊ยวกรอบแล้วก็เราราดน้ำยำครับและ
อืม
ความน้ำยำมันก็จะซึมลงไปในเกี๊ยวกรอบๆอะครับเวลากัดแล้วมันก็จะแบบ
อืม อ๋อ
สเปรชอร่อยครับ
ค่ะ โอ้โหเขาเรียกว่าดูหน้า ดูหน้าน้องท็อปให้สัมภาษณ์นะแบบฟินอะไรฟินเวอร์ <laughs> คือนะอร่อยมากราคาเป็นยังไงบ้างคะที่นี่
ราคาจริงๆเราเริ่มต้นที่ก๋วยเตี๋ยวเราเริ่มที่ก๋วยเตี๋ยวแล้วกันนะฮะเราก็เริ่มที่50 บาทครับ
อืม
ใช่แล้วก็ไม่เกินร้อยไม่เกิน80
ค่ะ ค่ะ ค่ะพวกน้ำอะไรต่างๆแล้วคะนี่มีน้ำอะไรที่น่าสนใจ
อืม น้ำแก้ว น้ำแก้วใหญ่ๆเลยครับก็จะมีน้ำอองตองครับน้ำอองตองนี้จะเป็นเก๊กฮวยผสมนมมันจะออกสีเหลืองอ่อนๆครับ
ค่ะ อ๋อคือเขาเน้นแบบออกเหลืองๆอืม
ใช่ ใช่ก็แล้วก็จะมีน้ำเก๊กฮวยมีอัญชันมะนาวชามะนาวเป็นน้ำสมุนไพร
อืม ค่ะ
ครับตะไคร้ใบเตยหอมอะไรอย่างเงี้ยก็มีแก้วละ20
อ๋อ
บาทเองครับ
อ๋อค่ะก็ราคาก็โอนะคะแล้วก็เขาก็จะมาใน ภาชนะเขาเรียกว่าเป็นอะไรนะคะเป็นเหมือนเป็นขวด
เป็นโหลแยม
เอาเป็นโหลแยมไม่ใช่ขวดโหลแยม
ครับใช่เป็นโหลแยม
อืมค่ะก็ดีนะคะก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่ง ค่ะเห็นมีคนดังเขาก็มาทานร้านนี้กันไป หลายรายแล้วนี่คะ
ก็มีมาก็มีอยู่เหมือนกันครับ
ค่ะ
ซึ่งผมก็แบบเออดีใจนะครับที่เขามาลองทานกันผมก็ฝากให้เขาช่วยโปรโมทให้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าค่ะ อ๋อค่ะเขาเข้ามานี่หมายถึงว่าเขาผ่านมาโดยบังเอิญหรือว่าได้ยินกิตติศัพท์อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เขาก็คงมีเพื่อนแนะนำเขาก็บอกว่ามีเพื่อนแนะนำบางคนที่เป็นลูกค้าเราอยู่แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นเพื่อนดาราเขาก็พาเพื่อนเขามาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
ก็มีมาทานกัน
ที่ร้านนี่ก็จะเปิดคือ มีทั้งก๋วยเตี๋ยวแล้วก็อย่างที่บอกว่ามี ข้าวแกงกะหรี่หรือว่ามีอื่นๆที่เป็นยำเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเวลาของการอยากจะมากินเนี่ยก็มาได้ตั้งแต่กี่โมงคะ
มาร้านเราจะเปิด11โมงถึง2ทุ่มนะครับตอนนี้ผมก็วางแผนที่จะมีวันพักตั้งแต่เปิดมาเนี่ยเราเปิดมาทั้งหมด3เดือนยังไม่มีวันปิดร้านเลยแต่ตอนนี้เดี๋ยวผมคิดวางแผนไว้ว่าจะปิดร้านทุกวันที่ศุกร์สุดท้ายของเดือนนะครับ
ค่ะ อ๋อ
ใช่
จะเริ่มตั้งแต่ศุกร์ไหนคะ
ศุกร์ที่จะถึงนี้
ค่ะศุกร์ที่จะถึงนี้เลยศุกร์สุดท้าย
ครับ ศุกร์สุดท้าย
อ๋อก็คือเรา on air วันพฤหัสก็คือวันศุกร์ พอดีเลยอย่าเพิ่งมาวันศุกร์นะคะ
วันเสาร์ก็ได้ครับเสาร์
เอาวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็ปกติก็จะศุกร์สุดท้ายของเดือน
เสาร์อาทิตย์นี้เรื่อยๆเลยครับทั้งวันใครที่ไม่ได้ทำงานอยากจะพักผ่อนก็มานั่งตากแอร์เย็นๆที่ร้านก็ได้ครับ
อืมค่ะ
ครับพอดีเพราะว่าแบบคนในครัวเขาก็เริ่มล้ากันแล้วเปิดมา
อ๋อค่ะอาศัยกลยุทธ์อะไรคะในการเหมือนทำ PR ร้านเนี่ยก็มีแฟนเพจของร้านแล้วก็ใช้กลยุทธ์อื่นๆด้วยไหมคะ
<laughs> จริงๆผมเน้นบอกต่อนะครับก็แล้วก็จะมีแบบงานสำคัญสำคัญผมก็จะแบบไปแจกโบรชัวร์บ้างอะไรเงี้ยครับแล้วก็
อืม ค่ะ
จะมีโพสต์ใน IG โพสต์ใน Facebook แล้วก็จะมีโปรโมชั่นตอนช่วงเปิดร้านใหม่ๆแล้วก็มีโปรโมชั่นเช็คอินนะครับก็จะได้รับเกี๊ยวฟรีหรือว่าเมนูพิเศษอะไรฟรีอะไรเงี้ยครับแล้วก็ตอนนี้กำลังคิดหาโปรโมชั่นอื่นๆเข้ามาเสริมส่งเสริมการขายอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ อ๋อ ค่ะ อ๋องั้นแสดงว่าในช่วงนี้อะประมาณปลายกุมภาต้นมีนายังไม่มีโปรโมชั่นอะไร
ยังไม่มีโปรโมชั่นอะไรครับ
ค่ะขอแสดงความเสียใจด้วย <laughs> อย่าเพิ่งแต่ไม่ใช่ว่าอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งไม่มาช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าอาหารราคาอะไรของเขาก็สบายๆอยู่แล้วโปรโมชั่นหรือไม่โปรโมชั่นก็ลองมาชิมดูก่อน
ครับผมใช่ลองมาชิมดูก่อนครับ
ค่ะ ค่ะทีนี้ส่วนใหญ่ที่มาค่ะน้องครับมีคำแนะนำเพิ่มเติมไหมคะเช่นอยากจะให้เพิ่มโน่นนี่อะไรอย่างเงี้ยในการขายเพิ่มเติม
คือจริงๆที่ลูกค้าอยากจะให้มีเนี่ยคือผมวางแผนไว้อยู่แล้วว่าในอีกสักพักหนึ่งน่าจะอีกสักเดือน2เดือนผมจะมีเมนูประจำวันประจำอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่า
อ๋อ
พอมันเริ่มมีลูกค้าประจำมากขึ้น
อืม
ผมก็คิดว่าลูกค้าประจำเขาก็คงมาลองหมดทุกเมนูแล้วแล้วเขาก็คงหวังว่า
อืม
วันหนึ่งจะได้กินเมนูอะไรใหม่ๆซึ่งผมก็จะพยายามคิดขึ้นมาให้เป็นเมนูแบบ เด็ดๆเลยที่แบบว่าจะได้ให้คนมากินไม่ได้ซ้ำกันอะไรเงี้ยครับไม่เกิดคำว่าเบื่อโอ้ยเบื่อแล้วอองตองเบื่อแล้วไม่เอาไม่อยากได้คำนั้น
อ๋อ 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 โอเค
แบบว่าเออแบบมาลุ้นๆดูว่าเอ้ยอาทิตย์นี้จะมีอะไรหรือวันนี้จะมีอะไรพิเศษอะไรเงี้ยครับอันนี้ก็จะเป็น อีกโครงการหนึ่งที่ผมอยากจะคิดแต่ว่าตอนนี้คือเรายังไม่อยากทำเพราะว่าเคยทำมาครั้งหนึ่งแล้วลูกค้ายังไม่ได้ชิมเมนูหลักเราเลยแล้วมาชิมเมนูเขาก็ยังไม่มีการสั่งเมนูพิเศษอะไรเงี้ยครับก็เลยรอไปสักพักหนึ่งก่อนให้คนได้ลองได้ชิมหลายๆอย่างของเราก่อนอะไรเงี้ยครับเราถึงจะ
อื ม ค่ะ ค่ะ
เริ่มเปิดเมนูใหม่
ค่ะปกติน้องท็อปเจ้าของร้านอยู่ตลอดไหม
ๆตอนนี้อยู่ตลอดครับเพราะว่าจะมี เขาเรียกว่าอะไรเรายังไม่ได้จ้างพ่อครัวกันมาแบบเป็นจริงจังผมก็ต้องเข้าครัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็พยายาม
อืม
save คนให้ได้มากที่สุดอะนะครับก็เลยต้องทำเองด้วย
อ๋อ ค่ะ
ครับ
ก็ถ้ามาก็อย่าลืมอาจจะถามหาเจ้าของร้านก็ได้เจ้าของร้านอัธยาศัยดีดูแลกันเองอยู่แล้ว
จริงๆ ถ้าเกิดว่าเป็นช่วง rush hour หรือว่าเป็นช่วงกลางวันนะฮะถึงประมาณบ่ายสองเนี่ยผมอาจจะแทบจะไม่ได้ออกมาดูแลลูกค้าเลยผมก็จะอยู่ในครัวครับแต่ว่าถ้าเป็นไปได้ผมจะ
อยู่ในครัว
พอหมดโอเคหมดออเดอร์แล้วผมก็อยากจะออกมาเดิน
อ๋อทักทาย
เจอทักทายลูกค้าก็อยาก
ไม่ใช่แจกลายเซ็น
ก็ไม่ได้แจกลายเซ็นก็ออกมาให้ลูกค้าได้เห็นบ้างว่าเออเราแบบดูแลคุณอยู่นะครับอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
หมกมุ่นอยู่กับในครัวแบบทำอาหารอร่อยๆมาให้
อ่าค่ะ
อยากจะควบคุมคุณภาพอาหารให้มันสม่ำเสมออย่างเงี้ยครับ
ค่ะก็ดีค่ะเพราะว่าเรื่องคุณภาพก็น่าจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเรื่องของความสะอาดเรื่องผลิตภัณฑ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าส่วนใหญ่เวลาไปพูดบอกต่อตรงนี้น่าจะสำคัญที่สุด
ครับใช่แล้วก็เรื่องของ ความสะอาดด้วย ที่ร้านเราก็จะสตริกอยู่
อืม ค่ะ ส่วนใหญ่พี่เห็นละแวกนี้นะคะนิมมานต่อต่อมาถึงสิริด้วยซ้ำเนี่ยคือตอนนี้ชาวจีนมาเยอะมาก เขาแวะมารับประทานก๋วยเตี๋ยวอองตองไหมชาวจีน
มีประปรายครับจะไม่ได้เยอะมากเหมือนตรงกลางๆริมมานะครับเพราะว่าเขา
อืม
ผมคิดว่านักท่องเที่ยวเขาคงไม่รู้หรอกว่ามันมีร้านอาหารอะไรอยู่ฝั่งนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ถ้ามีโอกาสก็อยากจะให้เขาแวะเข้ามากินบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะแต่ในเมนูไม่มีภาษาจีน
มีภาษาอังกฤษครับเป็นภาษาอังกฤษก็กลางๆเป็นภาษาอังกฤษ
อ๋ออ๋อค่ะ อ๋อ อ๋อ อ๋ออย่างน้อยก็พอจะพอแปลได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
พอจะแปลได้
แต่สังเกตดูก็คือตอนนี้เนี่ยคือนิมมานมันแน่นทุกคนก็จะพูดอย่างนั้น เพราะฉะนั้นตอนนี้เริ่มมันจะเริ่มขยับขยายมาถึงฝั่งสิริมังนะคะหลายร้านที่ซึ่งรายการพาไปชิมมาแล้วนะไม่ว่าจะเป็นอย่างคาเฟ่เดอะนิมมานเพื่อนบ้านกัน
ครับใช่อยู่ใกล้ๆกัน
ใช่ไหมคะ ก๋วยเตี๋ยวอัญชันอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ละแวกนี้ความจริงแล้วก๋วยเตี๋ยวมีหลายร้านร้านอาหารก็มีหลายร้าน
ครับผม ใช่ ครับก็คือ อย่างน้อยแถวแถวนี้ก็เป็นสามก๋วยเตี๋ยวอะครับมีก๋วยเตี๋ยวเรือก๋วยเตี๋ยวอัญชันแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
ค่ะ
ก็มีอยู่ในละแวกนี้ก็แล้วแต่ว่าก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งให้ลูกค้าได้มาเลือกใช้บริการนะครับอาจจะไม่ต้องมาทุกวันแต่อาทิตย์ละสองครั้งสามครั้งก็ยังดี
ค่ะ อ๋อค่ะไม่ถือเป็นคู่แข่งกันถือว่า
ใช่ ก็ ใช่
เฉลี่ยเฉลี่ยแชร์กันไป
ก็เฉลี่ยแชร์กันไปถ้า
อืม
นึกคิดอะไรไม่ออกเออลองนึกถึงอองตองก็ จะได้แบบว่าเพราะว่ามันเป็นปัญหาโลกแตกจริงๆกับการที่คิดว่าตอนกลางวันจะกินอะไรดี
ใช่
ถ้ากินคือก็นึกถึงอองตองดีกว่าครับ
ค่ะ
มาก็จะได้หลายเมนูส้มตำก็มี
อ๋อเหรอคะมีส้มตำอะไรบ้างคะ
ครับ ตอนนี้เราก็จะมีตำอองตองครับตำอองตองจะเป็นตำจะรวมเป็นหมูยอไข่เค็มแคบหมูแล้วก็จะมีข้าวโพดครับ
อ๋อ อ๋อ
ที่ทำให้มันออกมาเป็นสีเหลือง
อืมค่ะ
ก็จะเป็นตำอองตองตัวนี้ก็ลูกค้าลองเยอะครับแล้วก็รสชาติดี
ค่ะ
ครับเพราะว่ามันเหมือนกับทรงเครื่องนะครับมีเครื่องเยอะอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีตำมาตรฐานฮะตำไทยปูปลาร้ามีตำแตงหมูยอแล้วก็ตำผลไม้สำหรับคนที่ชอบหวานชอบทานผลไม้
อืม ค่ะ ค่ะอย่าลืมว่าคอนเซปต์ของร้านเขาคือเหลืองๆเพราะฉะนั้นเขาพยายามจะออกมาดีไซน์อาหารเครื่องดื่มให้ออกมาเหลือง
ครับ ใช่ ใช่เหลืองอองตองครับโลโก้ร้านเราก็เป็นสีเหลืองจำง่าย
ๆอ๋อค่ะ
ครับ
ก็มาได้ย้ำอีกทีค่ะ วันเวลาที่เปิดทำการเบอร์โทรศัพท์
053216696ครับ
ค่ะเปิดทุกวันยกเว้นศุกร์สุดท้ายของเดือน
สุดท้าย ครับผม
กี่โมงนะคะ
11 โมงถึง2 ทุ่มครับ
ค่ะแวะมาได้แล้ววันนี้ค่ะร้อยสาระพาชิมนะคะเราก็มาชิมไปละนะคะก็เชิญชวนคุณผู้ฟังด้วยเพราะว่าจบรายการนี้ก็จะเที่ยงพอดีถ้ายังไม่รู้จะไปทานอะไรที่ไหนเชิญที่ก๋วยเตี๋ยวอองตองแล้วกันนะคะและวันนี้ขอบคุณน้องท็อปมากสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ